ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ จำได้ไหม บ้านร้างผีสิงในตำนาน ล่าสุดเจ้าของมาตอบเอง จำได้ไหม บ้านร้างในตำนานที่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ ล่าสุดเจ้าของบ้านออกมาตอบแล้ว เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ชาวโซเชียลเคยให้ความสนใจ และต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก หลังผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งที่ชื่อ แอท ลิตเติ้ล ดอท มะลิ ได้โพสต์เฉลยความจริง หลังบ้านของตนเองนั้นกลายเป็นบ้านร้าง ที่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ ทั้งยังลือกันว่ามีประวัติมากมาย ซึ่งบ้านหลังดังกล่าวอยู่ที่ห้วยยอด จังหวัดตรัง โดยเจ้าของโพสต์ได้ระบุข้อความว่า ไม่มีใครเป็นอะไร ไม่ได้ขายา เราแค่มีบ้านหลายหลัง ย้ายมาทำธุรกิจต่างจังหวัด ส่วนสาเหตุที่ไม่ได้ปรับปรุงก็คือไม่มีเวลา หลังเรื่องราวดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปทำให้มีชาวโซเชียลต่างโล่งใจและเข้าใจผิดกันมานาน อาทิเช่น ทาสีก็คือจบ เชียร์ให้เปิดเป็นคาเฟ่อีกเสียงค่ะ กับอีกไอเดียหนึ่งคือไม่ต้องทำอะไรเลย เป็นเสน่ห์อีกอย่างค่ะ โห บ้านสวยจริง ทาสี ทำความสะอาดใหม่ น่าอยู่โคตร ตอนเด็กเราก็อยู่ แต่พอโตมาเราก็ต้องแยกย้ายไปทำงาน ไปใช้ชีวิต เป็นต้น งานนี้เจ้าของมาเฉลยเอง ไม่ต้องกลัวแล้วครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิว ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ